มาเลยนะทุกคนเราตามข่าวสารกันยาวๆไปเลยนะครับวันนี้ ก็มาดริดนะครับไม่ตัดโอกาสในการดึงโจนาธานทามาร่วมงานในตลาดหน้าหนาวนะครับถือว่ามีความเป็นไปได้ เพราะว่าเรอัลมาดริดเนี่ยมีปัญหาในเกมรับแล้วครับหลังยุ่ยไปเลยนะบาดเจ็บหลายคน อันนี้เป็นสื่ออย่างสกายเยอรมันนะครับรายงานบอกว่าเรอัลมาดริดครับไม่ปิดโอกาสเจรจาดึงตัวโจนาธานทาเอามาร่วมทีมในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ครับ ชุดขาวเองเจอปัญหาใหญ่หลังจากเอแดร์มิลิเตาแนวรับคนสำคัญเอ็นหัวเข่าฉีกขาดนะครับส่งผลให้ มิลิเตาเนี่ยต้องเข้ารับการผ่าตัดและต้องพักรักษาตัวนานหลายเดือนก็คือปิดเทอมฤดูกาลนี้ไปเลย ล่าสุดรายงานจากสกายเยอรมันบอกว่าเรอัลมาดริดไม่ปิดโอกาสในการเจรจากับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเพื่อคว้าตัวแนวรับวัย 28 ปีอย่างโจนาธานทามาเล่นในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวเดือนมกราคมนี้ แม้มาดริดนะครับยังไม่มีการเริ่มดำเนินการหารืออย่างเป็นทางการแต่สื่อเยอรมันเชื่อว่า โจนาธานทากำลังเป็นที่สนใจของทีมงานมาดริดเป็นอย่างมาก ทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกเสือใต้เองเนี่ยยังคงให้ความสนใจและติดตามสถานการณ์ของแนวรับทีมชาติเยอรมันคนนี้แบบต่อเนื่อง แต่สื่อที่เยอรมันนะครับบอกว่าไบเยิร์นเนี่ยมองโอกาสในการคว้าตัวทามร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังจบซีซั่นเท่านั้นนะครับ หลังจากนี้จึงอยู่ที่เรอัลมาดริดแล้วครับจะตัดสินใจเลือกใครมาช่วยงานในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กซึ่งนอกจากทาแล้วยังมีชื่อของกาสเตโลลูเกบาแนวรับของไลซิกแล้วก็ไอมริกลาปอร์ตครับแนวรับของอัลนาเซอร์ ก็ต้องมารอดูแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงในการเสริมแผงหลังให้กับอันเช่ตอนนี้ครับยุ่ยไปหมดเลยสถานการณ์น่าเป็นห่วงนะครับต้องรอดูนะก็ถือว่าต้องรอดูแล้วกันนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะฟอร์มดีครับสำหรับโจนาธานทาก็ถือว่ายืนแข็งๆเลยให้กับห้างยาเลเวอร์เซนณเวลานี้ฟอร์มใช้ได้ในวัย 28 ปีนะครับถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรลองทาบทามดูก็ถือว่าอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นก็ได้ สำหรับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ ไปต่อกันที่เอนโซ เฟอร์นันเดสหน่อยครับโอ้โหกาลาสนะครับกังขาเอนโซเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับผู้ดีอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ อาจจะเหมาะกับลีกสเปนหรือว่าอาจจะเหมาะกับลีกอิตาลีลีกฝรั่งเศสลีกเยอรมันมากกว่าลีกอังกฤษนะครับนี่คือกาลาสนะครับเกิดข้อกังขาในตัวของเอนโซ เฟอร์นันเดสนะมาดูกันหน่อย ทางด้านของวิลเลียมกาลาสนะครับอดีตกองหลังเชลซีได้แสดงความคิดเห็นว่าเอนโซ เฟอร์นันเดสเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอนโซครับเขากลายเป็นเจ้าของนักเตะค่าตัวแพงที่สุดของเกาะอังกฤษหลังย้ายจากเบนฟิก้ามาอยู่กับเชลซีด้วยมูลค่า 105 ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมปี 2023 ฟอร์มดีกับเบนฟิก้าแล้วก็ฟอร์มดีในฟุตบอลโลก 2022 ไงก็ถือว่าอยากได้เลยนะครับ มิดฟิลด์วัย 23 ปีอย่างเอนโซนะครับทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในตอนแรกแต่ฟอร์มค่อยๆ drop ลงไป และช่วงหลังเนี่ยกลายเป็นตัวเลือกสำรองในทีมของเอนโซมาเรสกา มาเรสกาให้เหตุผลว่าการจับคู่ของโรเมโอลาเวียกับโมเสสไคเซโดนั้นมอบความสมดุลแดนกลางมากกว่าแต่กาลาสเกรงว่าเอนโซ ฟ r นันเดสอาจจะไม่เหมาะกับลีกอังกฤษนะครับ เมื่อถามว่าเอนโซเหมาะกับพรีเมียร์ลีกหรือเปล่ากาลาสก็บอกกับพรามส์คาสิโนนะครับก็บอกว่า เอนโซ ฟ r นันเดสนั้นแตกต่าง แม้ว่าเขาจะมีคุณภาพที่ดีแต่เรารู้ดีว่าพรีเมียร์ลีกนั้นยากมากๆพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่เหมาะกับสำหรับทุกคนเรารู้ดีเรารู้ว่ามันไม่เหมาะสำหรับทุกคนจริงๆเขาต้องเพิ่มความฟิตเขาต้องทำอะไรมากกว่านี้ต้องวิ่งมากขึ้นต้องสม่ำเสมอกว่านี้ด้วย นั่นคือเหตุผลที่ตำแหน่งของเขาเนี่ยจึงเล่นยากมากเราจะเรียกร้องให้เขาทำอะไรล่ะ assist ยิงประตูเล่นแบบ box to box นะ เขาทำแบบนี้ได้หรือเปล่าผมไม่รู้ว่าเขาเล่นแบบ box to box ได้ไหมเขาต้องเริ่มทำประตูหรือ assist ให้มากกว่านี้ ผมคิดว่าฤดูกาลนี้เอนโซจะตกที่นั่งลำบากนิดหน่อยนะในการเรียกฟอร์มเก่งกลับมาในแดนกลางของเชลซี เขาจะได้รับโอกาสจากฝั่งมานั่งสำรองมากกว่าในเกมกับแมนยูแม้ว่าเขาจะได้ลงสนามเพียงแค่15หรือ20นาทีเขาก็ต้องแสดงคุณภาพออกมา ในเกมกับแมนยูเขามีโอกาสยิงประตูที่2ให้กับเชลซีซึ่งน่าจะทำให้ทีมเอาชนะได้ดังนั้นมันจึงมีช่วงเวลาให้กับเขาและเขาต้องการคว้าโอกาสนั้นเอาไว้ เขาเคยเป็นรองกัปตันทีมและตอนนี้เขาตกอยู่บนม้านั่งสำรองเขารู้ว่าต้องทำอะไรให้มากกว่านี้และนักเตะคนอื่นๆก็รู้ว่าพวกเขาต้องรักษาฟอร์มเอาไว้เพื่อยึดตำแหน่งในทีม อันนี้คือสิ่งที่กาลาสนะครับได้กังขาในตัวของเอนโซ ฟ r นันเดสครับ ถ้าเองไม่โชว์ผลงานให้ดีกว่านี้มันก็จะตกที่นั่งลำบากไง เองก็จะเป็นแค่ตัวเลือกสำรองอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ข่าวสารของปอล ป็อกบากันหน่อยครับยูเวนตุสกับป็อกบาเนี่ยคุยคืบหน้าเรื่องการยกเลิกสัญญากันนะครับ รายงานข่าวล่าสุดนะครับโอ้โหก็บอกเลยนะว่าทั้งยูเวนตุสแล้วก็ป็อกบาเนี่ยใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงร่วมกันในการยกเลิกสัญญาหลังไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเตียโก มอต้าแม้ใกล้พ้นโทษแบนแล้วก็ตามครับ ป็อกบาได้รับการลดโทษแบนจากความผิดฐานใช้สารกระตุ้น โอ้เสียงนกนะครับป็อกบาเนี่ยได้รับการลดโทษแบนจากความผิดพลาดใช้สารกระตุ้นนะครับจากโทษเดิม4ปีหลังเหลือเพียงตอนนี้18เดือนนะครับลดโทษจาก4เหลือ18ภายหลังจากอุทธรณ์ต่อศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาสำเร็จนะ กองกลางวัย31ปีอย่างป็อกบาสามารถกลับมาฝึกซ้อมได้ในเดือนมกราคมปี 2025 และจะมีสิทธิ์ลงสนามเล่นอีกครั้งตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะครับ ยังไงก็ตามแข้งแชมป์โลก 2018 อย่างป็อกบาครับโอ้โหยังมีสัญญากับยูเวนตุสจนถึงซัมเมอร์ปี 2026 ไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของกุนซืออย่างเตียโก้มอต้าเลยสโมสรจึงพยายามหาทางยกเลิกสัญญาที่เหลืออยู่ รายงานล่าสุดครับมีความคืบหน้าบอกว่าการเจรจาระหว่างยูเวนตุสกับป็อกบาเนี่ยโอ้โห รุดหน้าไปไกลมากเลย มีความที่จะตกลงจะยกเลิกสัญญากันด้วยความยินยอมพร้อมใจทั้งสองฝ่ายป็อกบาก็อยากจะยกเลิกยูเวนตุสก็จะยกเลิกนะครับ ก่อนหน้านี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ได้มีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันซึ่งหากยูเวนตุสต้องการยกเลิกสัญญาจะต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับป็อกบาทำให้ต้องเจรจาใหม่เพื่อหาทางแยกทางกันโดยดีแล้วก็เสียหายทางการเงินเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับก็ถือว่า จะเป็นความยินยอมของทั้งสองฝ่ายนะสำหรับป็อกบาแล้วก็ยูเวนตุสในการที่จะยกเลิกสัญญากันเพื่อให้ป็อกบาเนี่ยไปหาทีมใหม่เล่นเสียนะแล้วก็ยูเวนตุสจะได้ไม่ต้องแบกรับค่าเหนื่อยที่มันมหาศาลของป็อกบาด้วย อ่ะก็เป็น Triple Reward ครับลุ้นแหลกแจกกระหน่ำ U Score 365 สามารถ add ไลน์ไปที่ @uscore365 ได้เลยมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ แจกหนักแจกแหลกแจกจริงนะครับต้อง U Score ครับโอ้โหแจกเงินรางวัล60 รางวัลในเดือนนี้ 11,111 บาทในเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ 1,000 บาท 60 รางวัลทุกสัปดาห์ไม่แค่นั้นก็ลุ้นแจก iPhone 16 นะครับสัปดาห์ละ 5 เครื่องที่ U Score 365 ก็ฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจก็ไปร่วมลุ้นสนุกกันได้นะครับนะสนใจก็จัดไม่สนใจก็ไม่ว่ากันในส่วนนี้นะครับผม ไปทิ้งทวนกันที่ข่าวสารของลีโอเนลเมสซี่กันหน่อยครับ เมสซี่เองก็ออกมาแสดงความมั่นใจว่าอินเตอร์ไมอามี่จะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมในปีหน้านะฮะน่าสนใจมาก ทางด้านซูเปอร์สตาร์อย่างลีโอเนลเมสซี่นะครับสุดผิดหวังกับการสุดเส้นทางเลย กับการจบเส้นทางเพียงรอบเพลย์ออฟรอบแรกหลังอินเตอร์ไมอามี่แพ้ต่อแอตแลนตายูไนเต็ด1-2 ในเกมซีรีส์นะครับ ลีโอเนลเมสซี่กองหน้าชาวอาร์เจนตินครับโพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมของตัวเองแสดงความมั่นใจว่าอินเตอร์ไมอามี่สโมสรของเขาจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมในปี 2025 หลังพลิกล็อกตกรอบเพลย์ออฟรอบแรก1-2 ในเกมซีรีส์ที่แพ้ต่อแอตแลนตายูไนเต็ด2-3 ตามการรายงานจาก ESPN นะครับ ESPN อินเตอร์ไมอามี่ครับจบช่วงฤดูกาลปกติในฐานะทีมอันดับ1ของฝั่ง Eastern Conference แล้วทางแอตแลนตาเนี่ยจบอันดับ 9 ก่อนผ่านรอบ Play-in Tournament ครับจากการดวลเป้าชนะ CF มอนทรีออลนะครับ5-4 หลังเสมอกันในช่วงเวลาปกติ 2-2 โดยทีมของเมสซี่เป็นฝ่ายคว้าชัยชนะในเกมแรก 2-1 แต่พลาดท่าต่อแอตแลนตาในเกมนัดที่ 2 นะครับด้วยสกอร์1-2 และ 2-3 พลิกล็อกตกรอบแบบน่าผิดหวังนะครับ ฉะนั้นของเมสซี่เนี่ยก็โพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมเขาบอกว่า ฤดูกาลนี้จบลงโดยที่เรายังคงเติบโตได้ในฐานะสโมสรและแม้เราจะบรรลุเป้าหมายบางอย่าง แต่เราต้องการมากกว่านี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วมและสนับสนุนเราตอนนี้เรามาเตรียมความพร้อมที่จะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมในปีหน้ากันเถอะ อันนี้คือสิ่งที่เมสซี่ได้โพสต์นะครับ เมสซี่เนี่ยปิดฉากซีซั่นนี้ด้วยการทำ 20 ประตูกับ 16 แอสซิสต์จากการลงสนามเพียง 19 เกม เนื่องจากบาดเจ็บข้อเท้ามาจากการลงเล่นรายการโคปาอเมริกา 2024 แต่เขายังช่วยไมอามี่คว้าแชมป์ซัพพอร์เตอร์นะครับ ซัพพอร์เตอร์ชิลด์นะครับและสร้างสถิติเก็บคะแนนมากที่สุดในลีกฤดูกาลเดียว 74 คะแนนจากการลงเล่นเพียง 34 เกมและคาดว่าเขาจะกลับมาในฤดูกาลหน้าเนื่องจากจะหมดสัญญาในปี 2025 ด้วยนะครับ ฉะนั้นของเมสซี่ก็บอกว่า ฉะนั้นของไม่ใช่เมสซี่ทางด้านของตาต้ามาติโน่นะครับกุนซือของไมอามี่ก็บอกว่า จริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าเวลาของเมสซี่ในลีกนี้มีจำกัดแค่ไหน มันเป็นคำถามที่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเนี่ยแต่ผมไม่กล้าจะบอกว่ามันสั้นมาก เขาก็ไม่รู้ว่าเมสซี่จะอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่นานแค่ไหนนะครับแต่เมสซี่ก็แสดงความมั่นใจว่าปีหน้าอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยจะกลับมาแข็งแกร่งมากกว่าเดิม ก็ต้องมารอดูแล้วกันนะครับสำหรับเมสซี่ในวัย 38 ย่าง 39 แล้วนะครับ ก็ถือว่าระดับตำนานอีกคนนึงนะครับโอ้โหไปสร้างชื่อที่เมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาเอาใจช่วยแล้วกันเนาะ ทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ขอบคุณครับที่รับฟังนะดูแลสุขภาพด้วยครับ ทำอะไรก็ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิต มีเงินมีทองไหลมาเทมาไม่เจ็บไม่จนทุกท่านทุกคนเด้อ